เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมมัน เละแบบนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้ มีอะไรอยู่ไหมเนี่ย เข้าทางนี้แล้วกัน <gasps> โอ้โห อะไรมันจะเละได้ขนาดนี้ โอ้ ฮัลโหลสวัสดีคนด้วยนะครับในตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนะซึ่งเป็น Minecraft ที่สมจริงที่สุดแล้วนะก็จะสมจริงขนาดไหนก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะซึ่งดูจาก เสียงบรรยากาศสิ ชวนหลับเลยนะ <laughs> แล้วก็มีเสียงเดินด้วยนะก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำซึ่งน้ำก็จะออกฟิสิกส์ก็อาจจะยังดูแบบธรรมดาอยู่ใช่ไหมก็เดี๋ยวจะไปดูเพิ่มเติมอีกนะก็โดยปกติเวลาเราจะตัดต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็แบบนี้ ก็จะเห็นว่ามันค่อยๆพังแล้วแบบแตกละเอียดคือเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหสมจริงมาก นะ นี่ ฟิสิกส์ล้มค่อยๆหักไปอย่างเงี้ยโอ้เป็นอะไรที่แบบ อ่ะขอโทษที ว่าจะเอาต้นไม้ออกสักหน่อยโดนบ้านใครก็ไม่รู้เลยนะ <laughs> เย้เดี๋ยวนะนั่นมัน TNT ใช่ไหมนั่นนะ TNT นั่นเหรอโอ้เดี๋ยวหยิบไปหน่อยแล้วกันนะจะว่าไปมันขึ้นยังไงเนี่ย สงสัยจะต้องทุบนะโอ้โหทุบหญ้ายังแตกละเอียดอย่างเงี้ย ปกตินี่เวลาเราขุดมันจะเป็นบล็อกไงแต่นี่คือแบบละเอียดยิบเลย อุ้ย ดีนะไม่ระเบิดเราต้องค่อยๆถือไปนะผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะระเบิดได้ยังไงบ้าง เฮ้ยนั่นบ้านคนใช่ไหมนั่นน่ะฮัลโหล เยอะ ว่าจะเปิดประตูซะหน่อย โห ดูสิเวลาเปิดประตูใช่ไหมเราก็ ค่อยๆเปิดโดยปกติมันจะแบบโอ้โหตามแรงโน้มถ่วงเลยนะ โอเคเราปิดประตูก่อนอย่าอันนี้เขายังไม่เห็นนะว่าเราทำประตูเขาพังนะทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเฮ้ย <laughs> โอเคผมรู้วิธีจุด TNT แล้วเดี๋ยวดับไฟก่อนโอ้อันนี้น้ำใช่ไหมเนี่ยโอ้โหขนาดวิธีดับไฟยังสมจริง โอ้ นี่มันวัวนี่นะหวัดดีเจ้าวัว แม่ดูฟิสิกส์ที่แบบ เนี่ยมันค่อยเอ็นตัวใช้ได้เลย แยะ นายเห็นที่ฉันทำเมื่อกี้เหรอฉันไม่ได้ทำนะจริงๆเหมือนเขาจะอึ้งแล้วก็ตัวแข็งไปแล้วอะ โอ้ย ถึงกับสตันเลยเหรอ สงสัยเราจะต้องหาที่นอนให้เขานอนละเดี๋ยวมานอนตรงนี้ไม่ได้นะเฮ้ยตรงนี้ก็หมุนได้เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยเป็นที่ลับมีดแล้วก็หมุนหมุนโอ้เดี๋ยวลองพังหน่อยสิ โหหนักเอาเรื่องกันนะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห ต่อยทีพื้นพังเดี๋ยวลองเข้าไปในบ้านดูว่ามีอะไร เฮ้ยมีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วย ไหนดูซิมีอะไร เปิดยากจริงเตะใช่ไหมเนี่ยฮะพังกล่องเลย โอ้อันนี้คือน่าจะเป็นโคนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น iron หรือไม่ก็ทองว้าวคือจะเห็นได้ว่า แสงไฟอ่ะน่าจะเป็น ray tracing ด้วยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ray tracing หรือเปล่าแต่มันดูเหมือนมากอ่ะแสงอ่ะ โอเคขอหยิบทองไปสักก้อนหนึ่งก็แล้วกันนะถ้าเกิดเราเอาทองเข้าไปในนี้ล่ะ แล้วมันจะจุดยังไงเราไม่มีไฟช่างมันโอ้อันนี้ก็ เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวดูข้างในสิเฮ้ยนี่ไงเตียงเตียงสามารถยกได้ คือภาพเนี่ยมันดูเหมือนแอนิเมชันมากเลยอ้าวเขาไม่น่าเห็นนะว่าเรากำลังจะขโมยของนะ ขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรเฮ้ยมีขวานเหรอ ไหนดูหน่อยเฮ้ยมี diamond ด้วย ว้าวนี่คือหน้าตา diamond นะ เฮ้ย ตกใจเวลาพังทุกทีเลยแล้วถ้าเราพังกระจกมันจะได้ไหม เฮ้ย ไปดีกว่าบ้านเขาพังหมดแล้วไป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 โอเคปิดประตูไว้ด้วยไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นเฮ้ยนั่นมันหมูใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูหมูดิหมู อันนี้เปิดอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหขนาดเวลาเปิดยังละเอียดนะ เปิดแบบ2ประตูไอ้2ด้านเงี้ย อันนี้เจ้าหมู ไป กระดิ่งสามารถโยกได้แต่ไม่มีเสียง แล้วถ้าเราพังอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ บ้านมันสามารถลอยได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยถ้าผมต่อยบ้านมันจะลอยขึ้นท้องฟ้าแน่เลย <laughs> ไปไกลแล้วหวังว่าบ้านหลังนั้นคงไม่มี NPC นะเอาหายไปเลยเอาติดเล่นกันไปละลืมคนนี้เลยเดี๋ยวเราเอาคนนี้เราต้องเอาไปรักษาตัวนะโอเค เรามาถึงตรงนี้ละเปิดประตูก่อนแล้วก็เอา NPC เข้าไปขอเรียกนายว่าเจ้าบ๊อบแล้วกันนะเอ้ย ติดแล้วเนี่ยเอ้ยเข้าไม่ได้ ติดอะไรเนี่ยติดแขนเหรอใครเป็นคนทำบ้านเนี่ย ทำยังไงให้เข้าไม่ได้เนี่ย เราต้องมาดัดแปลงใช่ไหมดัดแปลงก่อน จะได้เข้าได้ไง ออกแบบยังไงให้เข้าไม่ได้ เฮ้ย ใจเวลาอะไรพังทุกทีเลยเดี๋ยวเราเอานอนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาเตียงให้เขานะคิดว่าเตียงน่าจะอยู่ในบ้านหลังนั้นโอ้โหเตียงติดอีก เราต้องตะแคงนะคิดดูเอาว่าสมจริงขนาดไหนคือฟิสิกส์มันจะสมจริงไปไหนเนี่ยติดทุกอย่างค่อยๆขยับมาช่วย ABC นะเราไม่ได้มาอะไรนะอันนี้เขาเรียกว่ายืมเดี๋ยวเอามาคืนนะวางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ไป มันจะหนักไปไหนเนี่ยโอ้โห พื้นพังหมด โอ้โหเอ้ย ติดโทษทีเดี๋ยวนะทำไมเตียงมันเหลือครึ่งนึงเนี่ย <laughs> ทำไมครับมันสมจริงขนาดนี้ก็ไม่เอานะกว่าจะสร้างเตียงวางเตียงคือลำบากมากเอาไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็นอนได้นอนพักตัวนี้เดี๋ยวก็ดีขึ้น แล้วก็ปิดประตูให้เขาด้วยเดี๋ยวยุงเข้านะ โอเคเยี่ยมเลย จะว่าไปตรงนี้บ้านมันหายใช่ไหมงั้นเรามาสร้างบ้านตรงนี้ดีไหมกลางหมู่บ้านไหนๆตรงนี้มันก็หายแล้วเป็นบ้านของเราแล้วกัน ประตูบ้านหลังแรกของเรา <laughs> บ้านสี่เหลี่ยมภายในรู้สึกว่ามันขาดอยู่อย่างหนึ่งนะขาดเตียงนอนนะเดี๋ยวเรา ไปเอาเตียงก็แล้วกันนะคือในเนี่ยมันไม่มีเตียงไงเอาเตียงจากที่นี่แล้วกัน จะยกมันก็ลำบากใช่ไหมใช้อาวุธอันนี้ก็แล้วกันนะ ไป เละไปหมด ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็เอาหมอนไปแล้วกันนะ เรานอนหมอนแล้วกัน เยี่ยมเลย โอเค perfect เลยบ้านหลังแรกของเรา เอ๊ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว บ้าน ไอ้เพิ่งจะทำ NPC เป็นอะไรเนี่ยจู่ๆก็เดินมาดูมันเดิน โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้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 พังหมดพังหมด ดูมันเดินดิ คือบางทีสมจริงพื้นแตกอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ หลายนาทีต่อมาอะไรกันอีกเนี่ย เดี๋ยวมีพายุด้วย โหพายุ โอ้โห โอ้มันดูดมันดูด ตัวมันโดดโอ้ย โอ้ ดูดหมดใจ เกือบตายถ้าดูดขนาดนี้นะเฮ้ยดูดอีกแล้วโอ้โหกำลังซาลุด โอ้ เดี๋ยว โอ้โหอันนี้ก็ไม่เดี๋ยว โอ้บ้าน พังหมด มันอะไรกันวะเนี่ย เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไป เละหมดนะ จังหวะนี้ NPC โดนดูด มีทรายมาอีก โอ้โห บ้าน เอาเข้าไป โอ้ย เราต้องไปหลบในบ้านเฮ้ย ต้องหลบในบ้านโอ้โหบ้าน เฮ้ย โอ้บ้าน หายไปหมดเลย โอ้ บ้านที่เพิ่งทำเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่เจ้าบ๊อบ โอ้ไม่นะ NPC ที่เราไว้ในบ้านหลังนั้น ฉันไม่ได้ทำนะจริงๆถึงกับสตันเลยเหรอ เดี๋ยวเราเอาคนนี้ไปบ้านเราต้องเอาไปรักษาตัวนะขอเรียกนายว่าเจ้าบ๊อบแล้วกันนะนอนพักตัวนี้เดี๋ยวก็ดีขึ้น ว่าสิ้นโลกแล้วไงเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้ว ฮะ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เรายังไม่ตายเหรอ แล้ว ที่นี่มันที่ไหน เดี๋ยวนะ ฮะ นี่เราอยู่กลางทะเลทราย มาได้ยังไงเนี่ย มีหมู่บ้านตรงนี้ด้วย เดินเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน เหตุการณ์เมื่อวานแล้วมาอยู่ตรงนี้ ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วไปสำรวจข้างบนหน่อย ดูว่ามัน ยังไงกันแน่ โอเคขึ้นมาข้างบนได้แล้วอุ้ย มี NPC ตรงนี้ด้วย สวัสดี รู้สึกว่าที่นี่น่าจะไม่ค่อยปลอดภัยนะเพราะว่ามันมีป้อมไว้สังเกตการแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง แต่ปริศนาอยู่ก็คือเรามาที่นี่ได้ยังไงเรื่องนั้นช่างก่อนเฮ้ยแต่ว่าไปทะเลทรายใช่ไหมถ้าเราทุบมันจะเป็นยังไง โอ้ ความละเอียด อันนี้ตะบองเพชรถ้าเราเดินชน ไม่ทำ damage มาสำรวจแล้วก็ มาดู ฟิสิกส์ระบบฟิสิกส์ด้วยนะกลางทะเลทราย อ๋อเฮ้ยอยากกินตะบองเพชรกันหรือเปล่าเนี่ยฮะฉันให้กินนะ ใครเขาจะกินตะบองเพชรเนี่ย แล้วแต่ผมชอบอันนี้มากอะนะ มันแบบ มันดูน่ารักดีอะ เราจะไปสำรวจปราสาทกัน ปราสาทโอ้ ไปดูสิ ข้างล่างนี้ต้องมีสมบัติ เฮ้ย เกือบตก กูตกไปที่น่าจะตายแล้วเนี่ยข้างล่างมันมีกับดักอยู่ โอเคข้างล่างมีกล่องเดี๋ยวเราทุบลงไปนะ เดี๋ยวนะที่ขุด pickaxe diamond ขุดทรายไม่ได้ อ่ะลองเปลี่ยนเป็น iron แล้วกัน โอเค iron ขุดได้ โอเคแล้วก็ค่อยๆขุดลงไปเรื่อยๆนะเราจะโดนกับดักได้อาจจะตายได้นะ โอเค ลงมาได้แล้ว เราต้องระวัง ถ้าเราไปโดนปุ่มนั่นน่าจะระเบิดแล้วนะเราต้องทุบมัน ไหนดูสิกล่องมีอะไร โอ้ เฮ้ย เราได้อาวุธมา เป็นปืนเหรอหน้าตาน่าจะเป็นปืนนะชื่อมันเขียนว่ากันแล้วก็ question mark มาอีกกล่องนึง รอบนี้เจอ minigun <laughs> ตายปราสาทมีอาวุธดูกล่องสุดท้ายดิ กล่องสุดท้าย diamond ข้างล่างนี้ เรายกไปได้แค่เนี้ยจะยกไปทั้งกล่องก็ไม่ไหวแล้วใช่สิเรามี gravity gun อยู่นี่นะเดี๋ยวเราเอาใส่กล่องนี่แล้วก็เอาโคใส่ในกล่องเผื่อชาวบ้านเขาต้องการนะเราเอาให้ชาวบ้านด้วยโอเค ที่เหลือเราต้องทำลายข้างบนด้วย <laughs> ดีนะไม่ตกใส่หัวตาย เราก็ยกนี้ขึ้น ต้องยกแบบระวังนะโอเคเอาขึ้นมาได้แล้ว โอ้โห ขึ้นลำบากมากเลย แล้ว มันจะออกได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเอาออกได้อยู่โอเค เดี๋ยวเราเอากล่องนี้ให้ NPC นะเอาไป อันนี้เป็นสมบัติที่ได้มาจากปราสาทนั่นเองนะเราก็มีแค่อาวุธแค่นี้เราก็พอใจแล้วเอาไว้ป้องกันตัวนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองอาวุธกัน อ่ะ คือแบบใครหน้าไหนก็มาเหอะโอ้โหอาวุธถ้าจะขนาดนี้นะ โอ้จะว่าไปเจ้าอาวุธอันนี้เดี๋ยวลองยิงเนี่ยมันจะแรงสักแค่ไหนกัน เดี๋ยวนะ อันนี้มันปืนพกระเบิดแล้ว <laughs> นี่มันปืนเหรอเนี่ย โอ้โห สุดยอด ผมคิดว่าปราสาทนี้น่าจะทำเป็นที่หลบภัยของ NPC ได้นะ เพราะว่าในอีกไม่นานน่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย แล้วก็ช่องว่างเนี่ยมันเข้าไม่ได้ใน NPC อ่ะเราต้องเปิดประตูไว้ เหมือนตอนนั้นอ่ะ <laughs> ที่เราต้องทุบบ้านโอเคเท่านี้ NPC ก็น่าจะเข้าไปข้างในได้เวลามีเหตุการณ์อะไรมันก็จะได้เข้ามาข้างในนี้ไงเฮ้ย NPC กำลัง ดูของอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเราระหว่างนี้เราไปนอนพักเอาแรงก่อนก็แล้วกันนะ โอเค เอ้าฝันไปเหรอ ก็ยังชั่ว อ้าวนี่กลางคืนแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมมัน เละแบบนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้ มีอะไรอยู่ไหมเนี่ย เข้าทางนี้แล้วกัน <gasps> โอ้โห อะไรมันจะเละได้ขนาดนี้ โอ้ เสียงมาจากทาง ซอมบี้บุก ยังไงเนี่ยทีนี้ทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวนะ ซอมบี้ทางนั้นก็มี โอ้เรามีอาวุธอยู่นี่นะ <laughs> คิดว่าจะกลัวกันเหรอมาดู โอ้โหมาเต็มเลย ไม่กลัว จากตอนนั้น จนถึงตอนนี้ ไหนจะภัยพิบัติ ซอมบี้ อุกกาบาต การสูญเสีย ทุกสิ่ง มันได้หายไป เฮ้ย นั่นนายเหรอเจ้าบ๊อบ เอ้าทำไมนายยังไม่ตายอ่ะ เอานึกว่านายตายไปแล้วเนี่ย แล้วก็คนอื่นๆอีก อย่าบอกนะว่าที่เรามาที่นี่ได้ก็เพราะนายช่วยเราไว้ตอนนั้น อ๋อ นั่นสินะ ผมรู้แล้วว่าผมควรจะทำยังไง เราควรที่จะเดินหน้าต่อไป ฟันฝ่าอุปสรรค สู้แม้จะเจอเรื่องร้ายๆก็ตาม เราก็จะสู้ แต่ก่อนที่จะไปเดี๋ยวสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้เราจะทำให้เมืองนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ถึงบ้านละ โอเค เดี๋ยวนะตอนแรกว่าจะมารีวิวกราฟิก Minecraft ที่สมจริง ไงเป็นเนื้อเรื่องไปได้เนี่ย <laughs> โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ก็ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่ารู้สึกยังไงชอบกันหรือเปล่าก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับกับ Minecraft ที่สมจริงคือแบบ สมจริงเกินนะเอาจริงๆมันไม่ใช่ Minecraft หรอกมันเป็นเกมหนึ่งนั่นเองนะแต่ว่ามันเป็น mod คิดยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบมากๆก็อย่าลืมที่จะกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะโอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าไม่แน่ผมอาจจะมาเล่นเกมอะไรแบบนี้อีกมั้งนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าไปละบาย